โอเค วันนี้นะครับเราจะมาดู วิธีการนะครับในการปั้นขึ้นรูปโมเดลนะครับ อันนี้เป็นแบบจาก ทางเพจขอนแก่นทอล์กนะครับ ซึ่งเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ แลนด์มาร์คนะครับบริเวณสวนประตูเมืองนะครับของ เอิ่ม กรมโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้เป็นงบประมาณในการ พัฒนาปรับปรุงเมืองนะครับ ตอนนี้มีทั้งส่วนของบึงแก่นนครนะครับ บึงหนองโคตรนะครับ แล้วก็สวนประตูเมืองนะครับสาม พื้นที่นะครับที่จะเปลี่ยนเมืองอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับโครงการดีๆจากทาง กรมโยธาธิการและผังเมือง นะครับวันนี้เรามาดู วิธีการปั้นโมเดล ทรี ดี นะครับ เราจะอิงจากภาพนี้แล้วกันนะครับ เราจะใช้โปรแกรม Blender นะครับในการทำงาน นะครับ เราจะเซฟรูปภาพนี้ก่อน โอเค จากนั้นก็ไปที่โปรแกรม Blender นะครับ add image นะครับ เป็น reference นะครับ ไปที่ desktop นะครับ เมื่อกี้ผมเซฟไว้ที่หน้า desktop คือภาพนี้นะครับ กด G กด X นะครับ อิงไว้ด้านซ้ายๆ G X นะครับ R X R X เก้าสิบ นะครับ มองมุมหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมก็จะ add นะครับ mesh ที่เป็น circle นะครับ หน้าตัดสัก สามจุดสอง ด้านนะครับ มีความ สามจุดสอง ด้านนะครับ แล้วก็มี S ขึ้นมาสัก ห้า เท่านะครับ ลองดู อาจจะเชฟประมาณนี้นะครับ กดแท็บนะครับ กดหนึ่งนะครับ กด E extrude ไปทางแกน Z นะครับ ขึ้นมาสักประมาณขยักหนึ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นกดสองนะครับ เลือกแบบ Edge Mode นะครับ แล้วก็ select นะครับ สลับฟันปลาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เลือกสลับช่องนะครับ เลือกเส้นสลับช่อง มันน่าจะลงตัวพอดี เพราะมันลง สามสิบสอง อ่า โอเคนะครับ กด S นะครับ ขยายมันขึ้น ครับ แล้วก็ถ้าไปดูเชฟมัน มันจะมีความเป็น กระติบสารนะครับ เรียนคล้ายกับหน้าเซ็นทรัลแล้วจะทำมา copy กันทำไมวะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเรามีกระติก กระติกเงินบนเซ็นทรัลอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นกระติกทอง S ทางด้านแกน Z นะครับ ขึ้นมานะครับ ให้มันมี เชฟแบบนี้ โอเคนะครับ จากนั้น Shift D นะครับ Duplicate มันขึ้นมากด G กด Z นะครับ ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็ <coughs> R ทางด้านแกน Z นะครับ เป็นระยะ สิบ องศาดู กด เจ็ด ดู Top View นะครับ ยังไม่เห็นภาพเพราะว่ามันเป็นเส้นบางๆ น่าจะได้ ได้แหละ ถ้าเป๊ะเลยมันต้องมันต้องมาลงตัวนี้พอดีเนาะนะ อาร์ แซด ดู ชิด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  ช่างมัน โอเค นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ modify ที่เป็น solid apply scale นะครับ A scale นะครับ แล้วก็ใส่ modify ที่ชื่อว่า solid นะครับ ให้มันมีความหนาเป็นแผ่นขึ้นมาแบบนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด โอเคนะครับ เราก็ได้เชฟแบบนี้ขึ้นมานะครับ Ctrl J นะครับ join มันนะครับ เป็นชิ้นเดียวกัน จากนั้นเราก็ใส่ modify ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า array นะครับ array ไปทางด้านแกน Z นะครับ แกน X เป็นศูนย์ แกน Y เป็นศูนย์ แกน Z เป็นหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ดันมันขึ้นนะครับ ถ้าเชฟมันก็จะประมาณนี้นะครับ กี่ชั้นวันนี้ กด Tab กด A นะครับ กด A กด S กด Z นะครับ ทำให้มันเล็กลง น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่คือผิวด้านนอกของมันนะครับ กด G กด Z นะครับ Z โอเค จากนั้นนะครับก็ใส่ด้านในนะครับ add mesh เป็น circle เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขยายเมื่อกี้เราขยายกี่เท่านะ ห้า เท่าใช่ไหมครับ กด Tab กด A กด F นะครับ กด E extrude ทางด้านแกน Z นะครับ ทำให้มันเป็นรางขึ้นมา กด I นะครับ E ทางด้านแกน Z ให้มันเป็นแนวเสาขึ้นมาเนาะใช่ไหมสาม X A กด P นะครับ separate มันนะครับ แล้วผมก็จะแยกตัวนี้เป็น separate ชั้นหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นฐาน แล้วก็ตัวนี้จะทำเป็นโครงเสานะครับ โดยใส่ modify ที่ชื่อว่า wireframe นะครับ ตัวนี้ scale แล้ว boundary นะครับ เอาคร่าวๆเนาะนะครับ ให้เห็นเป็นภาพ ก็จะเหมือนลูกกรงนะโอเคนะครับ กด G กด Z นะครับ ถ้าดูจากภาพด้านหน้านะครับ มันจะเป็นทางเดินนะครับ เป็นทางระนาบ มองทางด้านแกนหน้านะครับ เราจะให้ตัวนี้นะครับ มันเป็น ทางขึ้น ทางเข้า สักประมาณ สี่ ช่องนะครับ กด X กด Face นะครับ ลบ Face มันออก โอเคนะครับ แล้วก็เอาด้านหน้าตัวนี้นะครับ E ทางด้านแกน Y S ทางด้านแกน Y ศูนย์นะครับ แล้วก็ select สองนะครับ เลือกเป็น Edge กด G กด Z นะครับ ให้มันเป็นทางลาดลงมา Ctrl R นะครับ ลูปคัดด้านข้างดู Ctrl R กดสาม กดสาม กด E กด Z กดสอง กด G กด Z นะครับ ดึงมันลงมา ก็จะเป็นเชฟทางเดินแบบนี้นะครับ แล้วก็ ก็จะเป็นผังด้านนอก ตัวเชฟก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มันจะเป็นอะไรไปได้อีกนะครับ อาจจะเป็น Shift D นะครับ แล้วก็ Duplicate Wireframe ออกนะครับ ให้ตัวนี้มันเป็นกระจก นะครับ โอเค ตัวอื่นๆก็อาจจะเป็น ตัว Landmark นะครับ อาจจะใส่ add made เอ่อ add curve ก็ได้นะครับ กด Tab กด R กด R กด E กด S กด R S อันนี้ผมกำลังดัด curve อยู่นะครับ ดัด curve มันให้มันเป็น shape ที่เราต้องการ กด E นะครับ กด R S เก็บมาหน่อย โอเค เราก็จะได้ shape ที่เป็นรูปร่างด้านนอกนะครับ จากนั้นนะครับ ได้แล้วก็ convert to mesh นะครับ ทำให้มันเป็น mesh กด tab กด F นะครับ เป็น face ขึ้นมา แบบนี้กด tab กด E A scale ดู กด Tab กด A กด E นะครับ extrude มันขึ้นมานะครับ กด I E เราทำเล่นๆเนาะ I E แล้วก็ I สักประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้เชฟของ แท่นนะครับ ตามแบบ หรือเปล่า ทีนี้มาดูวิธีการใส่ตัว material ให้มันนะครับ เราอาจจะมองตัว ผังด้านในเนี่ยนะครับ มันเป็น เชฟนะครับ ข้างนอกเราใส่เป็นอะไรดีวะ ตัวแบบน่าจะเป็น คล้ายๆไม้เนาะนะครับ แล้วก็ไปที่โหมด bamboo wood หาลายที่มันคล้ายๆกับไม้ไผ่ หรือใกล้เคียง อ่า นี่ดู อ่า ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นกระจกนะครับ ก็ไปที่โหมด glass กระจกสีฟ้านะครับ ตัวนี้อาจจะเป็น คอนกรีตนะครับ กระจก กระจกนี้ได้ไหม เอาใสๆดีกว่า ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นคอนกรีตนะครับ เราก็สามารถที่จะโหลดตัว material นะครับ ลงมาในตัว shape ตัวนี้ได้เลย โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็ด้านนอกนะครับ อาจจะเป็น แนวสวนเนาะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ โครงสร้างด้านในเป็นอะไรดีวะ ตัวหนึ่งเป็นกระจก แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Shift D นะครับ Duplicate ออกมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ Add Modify ที่เป็น Wireframe นะครับ กด Tab กด A นะครับ แล้วก็ Face นะครับ เป็น Quad มาเลยนะครับ Face แล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกนะครับ อืมเล่นกับสีหน่อย จะได้ดึงดึงความสว่างขึ้นมานะครับ ในส่วนของ shape ด้านในอาจจะเป็น add นะครับ ตัว lighting นะครับ กด G กด Z นะครับ ไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟตรงกลางห้องเนาะนะครับ แล้วก็ปรับ power ให้มันสูงขึ้นนะครับ ให้มีความโปร่งแสง ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะใส่ modify ที่เป็น ลบความคมนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้แบบ smooth smooth หน่อย <coughs> เราก็จะได้ตัว material นะครับ แบบนี้ขึ้นมา ครับ ทีนี้ก็ลอง render ดูนะครับ add camera ขึ้นมานะครับ Control Alternate ศูนย์นะครับ ดูมุมมองกด N กด V นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Camera to View สมมุตินี่คือกล้องนะครับ เราก็มาตับปรับตรงกล้องให้มันเป็นระยะเลนส์ที่เราต้องการนะครับอาจจะเป็นเลนส์ tele นะครับ ก็ซูมเข้าไปก็จะได้ระยะความเป็นมีมิติ นะครับ ความเป็นมิติของภาพนะครับ อ่ะ นี่ลอง render ดู ภาพที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับการปั้นโมเดล ทรี ดี นะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้งานนะครับ เห็นว่า เมื่อนะครับเราสามารถใช้เครื่องมือได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ คล่องตัวเนี่ย เอ่อ เราก็สามารถปั้น อะไรออกมาได้ง่ายนะครับ ไม่ยากมากนะครับ มันก็จะ โคงไม้โคงมือแบบนี้ นะครับ นี่คือ shape ที่ได้จากการปั้นโมเดล ทรี ดี โดยใช้เวลา คร่าวๆโดยประมาณ สิบสาม สิบสี่ นาที นะครับ ทีนี้พอมันเป็นโมเดล ทรี ดี เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเซฟเวอร์ชันนี้ไว้ก่อน พอมันเป็นโมเดล ทรี ดี เนี่ย เราสามารถเปลี่ยน material มันได้นะครับ มันก็จะได้รูปแบบรูปร่างที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นผมเปลี่ยนเป็น อะไรดีล่ะนะครับ ลองเป็น text ดูนะครับ ถ้าแต่ต้องการความ อลังการงานสร้างนะครับ ความเป็น เทคโนโลยีนะครับ หรือว่ารูปแบบที่มันแตกต่างแปลกออกไปนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ material ตัวใหม่เข้าไปในตัวโมเดลที่เราปั้นขึ้นมาได้ นะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของโปรแกรม Blender นะครับ Blender ทรี ดี เป็น Open Source ที่สามารถใช้งานได้ฟรีๆ ง่ายๆเลยนะครับ สามารถที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจได้ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนยุ่งยากแหละนะครับ ตอนแรกค่อนข้างค่อนข้างยุ่งเลยแหละ นะครับ แต่พอใช้มาสักระยะหนึ่งก็จะเห็นความ ดีงามของมันนะครับ ว่าประสิทธิภาพการทำงานของมันมันทำงานได้ดีจริงๆ สมมติผมจะปรับดีไซน์มันหน่อยนะครับ นี่เห็นว่ามันทื่อๆไปเนาะนะครับ convert to mesh ก่อนนะครับ อาจจะปรับตัวโปร่งด้านบนนะครับ แถวแถวบนแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ แล้วก็ใช้วิธีการ proportional editing นะครับ ก็คือการยืดสเกลตัวเดียวแต่ว่าให้มันมีผลกระทบต่อบริเวณพื้นผิวด้านข้าง กับมันไปด้วยนะครับ กด S นะครับ ดูนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าเราขยายตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็น ปล่องเหมือนกับ ปล่องเหมือนกับอะไรนะ กล่องข้าวเหนียว ภาคเหนือ ภาคอีสานมันกล่องทู่เนาะ ภาคเหนือมันจะเป็นออกแนวแบบเนี้ย อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการนะ แต่ว่าตัวปล่องมันจะสวยกว่านะมันจะมันจะ มันจะแบบมีเป็นนูนๆออกมาเนาะ มันไม่ไม่ทื่อๆ เดี๋ยวลองวัสดุที่เป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ ลองดูว่าถ้ามันไม่ใช่ไม้ที่เราเลือกมาตั้งแต่แรกนะ มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งมันจะดูดีขึ้นไหม ชึด ก็จะได้ความแปลกตาออกไปแบบนี้นะครับ ก็คงประมาณนี้ ลองใช้ไม้สานดู นี่ก็น่าจะแปลกตาออกมา ปุ๊บ อ่า นี่เดี๋ยวได้มีมิติข้างในจะเป็นเชิงเทียนขึ้นมา แล้วก็หาอะไรขึ้นมา ครอบมันด้านบน นี่คือฟีเจอร์ฟังก์ชันของโปรแกรม Blender นะครับ อ่าลอง render เข้ามาอีกรอบหนึ่ง อาจจะใส่ อาจจะใส่วัตถุที่เป็นคนนะครับ ใส่วัตถุที่เป็นคนลงไปนะครับ กด Free First นะครับ อันนี้เป็น plugin นะครับ เพิ่มของตัว Blender Kit นะครับ ลองไปหาโหลดมาดู อ่ะ หมอนี่แล้วกัน บูม กด G กด X นะครับ ชึบ G ทางด้านแกน X อ่ะ Y ดู อ่า หมอนี่มา จอห์น G ทางด้านแกน X อ่ะ อีกคนหนึ่ง G ทางด้านแกน Y G ทางด้านแกน Y อืม ทีนี้ลอง render ดูนะครับ เราจะได้ความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือฟังก์ชันฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์ Open Source ที่เก่งมากๆนะครับ จน คนทำแอนิเมชันนะครับของทีม เอาไปทำเป็นภาพยนตร์ จนได้รับรางวัลออสการ์นะครับพละกำลังเหลือเฟือสำหรับ ซอฟต์แวร์ Open Source อย่าง Blender นะครับ ใครที่เริ่มต้นนะครับ หรือยังใช้โปรแกรมเดิมๆอยู่นะครับ ลอง ลองมาฝึกดูนะครับ เดือนแรกเดือนสองอาจจะแบบวางแล้วปล่อยวางแล้วปล่อยวางแล้ว มาจับใหม่นะครับทำไปสักพักหนึ่งจะเริ่มคุ้นชินกระบวนการในการทำงานของตัวซอฟต์แวร์ แล้วก็จะเริ่มเห็นพละกำลัง นะครับ ความสามารถของมันที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือฟังก์ชันฟีเจอร์ของโปรแกรม Blender ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวันนี้ผมสุชาติภูมิ สวัสดีครับ